สวัสดีครับ LeBlaC ครับ ช่วงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเริ่มหา build สำหรับตัวเองไว้เล่นแล้วในช่วงท้ายเกม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเล่น build อะไรดี วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ build ที่ผมเพิ่งย้ายแล้วก็กำลังมาทำความเข้าใจในช่วงนี้นั่นก็คือ build ดาบไร้นามครับ ว่าแต่ดาบไร้นามสรุปมันชื่อไร้นาม แล้วแบบนี้มันนับว่ามีชื่อปะวะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้จักก่อนว่าเซตไร้นามหรือก็คือตัว Nameless Sword แล้วก็ Nameless Spear เนี่ยข้อมูลพื้นฐานของมันเป็นยังไง แล้วมันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับ ตัว เซตไร้นามนะครับ จะทำความเสียหายเป็นประเภท Bale Strike รูปนี้จำง่ายๆว่า Damage ธาตุสีฟ้าครับ โดยจุดเด่นของอาวุธเซตนี้นะครับ นั่นก็คือมันจะมี Mobility ที่ยอดเยี่ยมเลย หรือก็คือมันมีความคล่องตัวสูงเข้าออกง่าย แถมยังทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูที่ skill กันก่อน เริ่มที่ตัว Nameless Sword หรือก็คือดาบไร้นาม โดยตัวดาบไร้นามนะครับ skill แรกหรือก็คือปุ่ม Q มีชื่อว่า Daunting Strike นะครับ โดย Daunting Strike เนี่ยเมื่อเพื่อนๆกดใช้แล้ว มันจะเป็นการปามีดไปครับ เสร็จแล้วตัวเราเนี่ยก็จะพุ่งไป ซึ่งถ้าเรากด Q ซ้ำอีกครั้ง มันก็จะเป็นการต่อ combo และเมื่อเราใช้ combo จนครบเนี่ย3ครั้ง เราจะได้โล่พลังงาน แบบนี้ครับ ส่วน skill ถัดมานะครับคือ Special Skill หรือก็คือพวก skill ที่จ่าย Endurance เวลาใช้อะครับ โดย skill นี้นะครับมีชื่อว่า Shadow Step โดยเมื่อเรากดใช้ Shadow Step นะครับตัวเราเนี่ยจะปล่อยคลื่นแล้วก็เด้งถอยหลังครับ ซึ่งเราสามารถกดอีกครั้งเพื่อเป็น Sword Dash ได้ โดยเราจะกระโดดเข้าไปฟันมอน แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ เป็น skill ที่เหมาะสำหรับใช้กระโดดออกจากบอส แล้วก็ไปปล่อยคลื่นดาบหรืออะไรก็แล้วแต่ very good ถัดมานะครับคือกิมมิคสำคัญเลยของดาบไร้นาม นั่นก็คือการปล่อยคลื่นดาบครับ โดยการปล่อยคลื่นดาบนะครับสามารถทำได้ผ่านการกดปุ่มโจมตีหนัก หรือก็คือปุ่ม R ค้าง ซึ่งเมื่อเรากดค้างนะครับ มันจะสามารถชาร์จได้ 3 ขั้นด้วยกัน ถ้าฟังจากเสียง แต่ถ้าดูจากรูปมันจะเป็นแสงแบบนี้ครับ ได้ 2 ขั้น ยิ่งเราชาร์จนานนะครับ ระยะของคลื่นดาบและก็ความแรงเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ถัดมานะครับก็คือข้อมูล skill ของหอกไร้นามครับ ด้วยหอกไร้นามนะครับ ตัว skill ปุ่ม Q เนี่ยจะชื่อว่าเชียนขุนล็อกก็คือท่าเอาฝ่ามือแปะ ซึ่งมันจะทำความเสียหายประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนท่านี้เนี่ยติด stun ครับ ตัวมันจะสีขาวแบบนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อเราใช้โดนศัตรูเนี่ยมันจะรีค่า endurance หรือก็คือหลอดเหลือง 30 แต้มครับ แถมยังลดค่าการใช้ endurance ลง 10%ด้วยนะ เป็นระยะเวลากว่า 5 วิยอดเยี่ยมเลย ถัดมานะครับ ในส่วนของ Special Skill หรือก็คือ skill ที่ใช้ Endurance ในการใช้เนี่ยของหอกไร้นาม มีชื่อว่า Legion Crusher ครับ โดยความสามารถของมันก็คือเอาหอกแทงครับ แค่นั้นแหละครับ แต่มันจะมีความสามารถอื่นอยู่นะครับ นั่นก็คือเมื่อเราเอาหอกแทงโดนแล้วเนี่ย เราจะเข้าสถานะพิเศษที่เรียกว่า Unrival ถ้าแปลเป็นไทยก็คือกูโคตรเท่โคตรเทพ ไม่มีใครเทียบกูได้ ชื่อสถานะมันเท่จัง แต่ว่ามัน skill มันแค่เนี้ยนะ เฮ้อ โอเค ถัดมาในส่วนของโจมตีหนักนะครับ เมื่อเรากดค้างนะครับ เราจะควงตัวหอกไร้นามเนี่ย แบบนี้ ฟิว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  ซึ่งเมื่อเรากดค้างเนี่ย มันก็จะกิน Endurance หรือก็คือหลอดเหลืองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด ซึ่งเป็น skill ที่สามารถทำ damage ใส่บอสที่ยืนอยู่นิ่งๆ หรือว่าตอนที่มันติดตัวฟ้าได้อย่างเยี่ยมเลยครับ แต่ที่นี้นะครับกิมมิคของมันก็คือเมื่อเราอยู่ในสถานะ Unrival หรือก็คือแทงหอกเมื่อกี้ครับ เราจะสามารถควงหอกแบบนี้ได้เร็วขึ้นกว่าปกติจากการชาร์จธรรมดา เดี๋ยวผมลองเทียบความเร็วให้ดูแล้วกันครับ โดยนี่นะครับก็เป็น skill ทั้งหมดแล้วก็ข้อมูลแบบ basic basic ครับของดาบไร้นามครับ ถัดมานะครับคือกิมมิคสำคัญอีกอันหนึ่งของดาบไร้นามเลย นั่นก็คือการปล่อยคลื่นแบบ 3 อันครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยเห็นเข้ามาดูผมเล่นหรือเห็นของคนอื่นเนี่ยเขาปล่อยคลื่น 3 อันได้ แล้วทำไมเราปล่อยได้อันเดียววะคำตอบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีปราณเฉพาะของดาบไร้นามที่ชื่อว่า Sword Morph ก่อนครับ ด้วยปราณ Sword Morph เนี่ยหาง่ายๆครับเล่นในเรื่องไปเรื่อยๆ จนถึงก่อนเข้าไคเฟิงเนี่ยเราก็จะได้ปราณนี้มาเอง ง่ายไหม easy โดยหลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเมื่อเราใส่ปราณ Sword Morph เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเมื่อเรากดใช้ skill Q นะครับ ครบ 3 ครั้งจนมีโล่ขึ้นแบบนี้ แล้วจากนั้นนะครับ เรากดชาร์จขึ้นดาบ ชาร์จแบบ 2 ปิ้งนะ ปิ้งปิ้งมันก็จะปล่อย 3 อันครับ แต่ที่นี้นะครับ จุดเปลี่ยนของมันเนี่ยก็คือเมื่อเราอัพ Sword Morph ไปเป็น 1 จุดครับ ที่นี่เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถปล่อยคลื่นดาบได้ในอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือใช้ Shadow Step หรือก็คือ skill ที่ใช้ Endurance นะครับ คือเมื่อเรากระโดดกลับออกมาข้างหลังใช่ไหมครับ เราจะสามารถชาร์จดาบแล้วปล่อยคลื่น 3 อันได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีโล่ และจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ 4 จุดเมื่อเราปล่อยคลื่น 3 คลื่นแล้ว จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เราจะสามารถทำแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ตามปกติมันครั้งเดียวแล้วเราต้องไปรับใหม่ มันถึงจะทำได้ ส่วนจุดเปลี่ยนสุดท้ายนะครับ มันคือขั้นสุดท้ายครับ โดยในขั้นสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราปล่อยคลื่น 3 อันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เราจะได้ buff ที่ชื่อว่า Energy Surge ครับ โดยตัว Energy Surge นะครับ มันจะทำให้เราสามารถปล่อยคลื่นดาบ 3 อันอีกครั้งทันทีเลย โดยไม่ต้องชาร์จ หลังจากปล่อยครั้งแรกนะ เรียกว่า ปิ๊ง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  รัวๆ มาในส่วนของปราณและก็ชุดไอเทมเซตที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ เริ่มกันที่ตัวปราณกันก่อนนะครับ แน่นอนว่าอันแรกขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ Sword Morph ครับ ส่วนเหตุผลก็ตามที่เห็นนะครับ มันทำให้ปล่อยคลื่น 3 เส้นได้ ถัดมานะครับก็คือ Moral Chant ครับ หรือก็คือปราณม้า ง่ายๆครับ มัน Universal เพิ่ม damage ขอแค่เพื่อนๆตี เดี๋ยว damage มันก็ขึ้นเอง very good ส่วนวิธีการได้ปราณม้านะครับ ให้ไป ซื้อจาก NPC ตัวนี้ครับ ตรงนี้ ใช้ทั้งหมด 5,000 หยกในการซื้อครับ ซื้อไออันละ 500 เนี่ย 10 อัน ปราณถัดไปนะครับที่ผมจะแนะนำให้ใส่ก็คือปราณที่ชื่อว่า Battle Anthem ครับ ด้วยความสามารถของ Battle Anthem นะครับ นั่นก็คือมันจะทำให้เราตีบอสแรงขึ้น แต่ถ้าเราอัพไป 1 จุดเนี่ย มันก็จะตีทุกอย่างแรงขึ้นครับ รวมถึงคนด้วย ของดี very good ส่วนวิธีการได้ Battle Anthem นะครับ ให้เพื่อนๆ ไปตีป้อมที่อยู่บนขวาสุดของจิงเหอครับ อันนี้ หลังจากเราฆ่า NPC ที่อยู่ข้างในทั้งหมดแล้วเนี่ย ให้ไปช่วยผู้หญิงที่อยู่ในกรงตัวนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ Battle Anthem ครับ แค่นี้แหละ ถัดมานะครับจะเป็นปราณ 2 อันที่สามารถเลือกใช้ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ เริ่มที่อันแรกก่อนก็คือ Wi-Fi Spark โดยตัวปราณ Wi-Fi Spark เนี่ยความสามารถของมันก็คือ เวลาเราใช้ Endurance หรือก็คือหลอดเหลืองเนี่ยมันจะช่วยรีแล้วก็ใช้ Endurance น้อยลง แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆ ส่วนวิธีการได้ Wi-Fi Spark นะครับ เพื่อนๆจะต้องไปไล่ quest จากตรงนี้ ซึ่งให้เริ่ม quest โดยการดับหม้อไฟครับ แล้วมันจะมี NPC เด็กชุดแดงออกมา มาบ่นว่าเราดับไฟหม้อกับข้าวน้องทำไม หลังจากนั้นไล่ quest นี้ไปจนจบครับ จะได้ Wi-Fi Spark แค่นั้นเลย ส่วนปราณอีกอันที่จะแนะนำให้ใช้นะครับ เปลี่ยนเอาระหว่าง Wi-Fi Spark เมื่อกี้กับ Mountain Might ครับ ซึ่งความสามารถของ Mountain Might นะครับ มันจะใช้คู่กับ Nameless Spear โดยท่า Q ของ Nameless Spear นะครับ ตามปกติแล้วเวลาเรากดใช้เนี่ย มันจะรี stamina ให้เราทันที 30 แล้วก็ได้รับ buff ที่เรากิน Endurance น้อยลง 10%เป็นเวลา 5 วิใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ Mountain Might เนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถในการลด Endurance ที่เราใช้เนี่ยจาก 10%เป็น 20 เปอร์ครับ very good เอาจริงๆทั้ง 2 อย่างเนี่ยมันความสามารถคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตัว Mountain Might เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่ต้องใช้ skill Q ของ Nameless Spear และมันช่วยลดการใช้ Endurance ได้เยอะกว่า เพียงแต่มันมีระยะเวลา 5 วิเนาะแต่กลับกันนะครับ Wi-Fi Spark น้อยกว่าแต่ใช้ได้ตลอด อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ ดีทั้งคู่ very good ส่วนวิธีการได้รับปราณ Mountain Might นะครับ ให้เพื่อนๆไปตรงนี้ Palace of Annals เชีย and ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ให้ไล่ quest จริงๆ มันจะมี quest หนังสือสีน้ำเงิน แล้วก็มีบอสในนี้ด้วย ให้เก็บกล่องที่อยู่ในเนี้ยทั้งหมดคือผมจริงๆผมขี้เกียจ mark จุดว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่มันจะมี 5 กล่องที่จะทำให้เราสามารถปลดล็อกปราณตัว Mountain Might ได้ เก็บครบ 5 อันได้เลย แล้วก็เก็บให้ครบนั่นแหละครับ ง่ายๆ จบๆ ในส่วนของเซตไอเทมนะครับ ตัวอาวุธเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเซต Jadeware ซึ่งความสามารถของมันนะครับ ก็คือเวลาเราใช้ท่า Q พุ่งเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้มอนติด mini stun ซึ่งนับเป็น CC ทีนี้ buff Jadeware ก็จะติดแหละครับ โดยตัว buff Jadeware นะครับ จะเพิ่ม Affinity Damage 12%แล้วก็ทำให้เราทำความเสียหาย Affinity Damage แรงขึ้นอีก 20 เปอร์แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ เพียงแต่ว่ามันจะมี uptime ประมาณ 12 วิ หรือก็คือส่งผล 12 วิ แล้วหลังจากนั้นมันจะติด cooldown 30 วิ คือมันจะมี gap ที่ damage มันจะหายไปประมาณหนึ่ง แต่ว่าใช้ง่ายครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่จะแนะนำให้ใช้นะครับก็คือ Hawk Wing ครับ อันนี้ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมว่า Hawk Wing เนี่ย ถ้าใครที่กะจะเล่นสายปล่อยคลื่นอย่างเดียว ไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าฮิตมันน้อย อัตราส่วนที่จะทำให้ buff ของ Hawk Wing เนี่ย ซึ่งมันทำงานโดยการเวลาเราทำ damage ประเภท Affinity ติดเนี่ย มันจะได้รับ buff เพิ่ม Physical Attack 2%เป็นระยะเวลา 5 วิ และก็ stack ได้ 5 ครั้งก็คือเพิ่ม Physical Attack 10%นะครับ แต่มันอยู่แค่ 5 วิไง มันจะเหมาะกับดาบเลือดไหลมากกว่า ด้วยความที่ฮิตมันเยอะ แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ เล่นสาย Nameless Spear ด้วย Hawk Wing ก็ใช้ได้ครับ ควงแป๊บเดียว buff Hawk Wing เต็มเลย แต่มันอยู่แค่ 5 วิอะเนาะ ยังไงก็ลองเลือกใช้ดูครับ ส่วนไอเทมสวมใส่นะครับ ก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเซต Form Bend ไปเลย เพราะว่าความสามารถของ Form Bend เมื่อใส่ 4 ชิ้นก็คือ มันจะทำให้ระยะเวลาโล่ของเราเนี่ยนานขึ้น 2 วิสำหรับบางคนนี่มันแทบจะปล่อยคลื่นได้ 2 ครั้งเลยนะ หลังจากที่เรากด combo Q เสร็จแล้วก็ปล่อยคลื่น นอกจากนั้นนะครับ จะทำให้ damage โดนน้อยลง 20 เปอร์ในขณะที่เรามีหลอดสีฟ้าเนี่ยมากกว่า 85 เปอร์ส่วน stat ที่จะแนะนำให้สุ่มหานะครับ ก็จะเป็น Physical ไม่ว่าจะเป็นแบบขั้นต่ำไม่ว่าจะเป็น Physical แบบขั้นต่ำหรือจะเป็นขั้นสูงสุด นอกจากนี้ก็จะเป็นพวก Affinity Rate หรือไม่ก็เป็นพวก Buff Damage Bell Strike ประมาณนี้ครับ Very good มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ part gameplay ของ combo และก็ Mystic Art ที่ผมจะแนะนำให้ใช้ ด้วยตัว combo ถ้าเป็นสายปล่อยคลื่นเลย บวกกับเราอัพ perk Sword Morph มาประมาณหนึ่งแล้ว เราแทบไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยครับ นอกจากปล่อยคลื่น ง่ายๆครับ เปิดด้วยการ Q เข้าไป เรียง combo ให้ครบ roll ขึ้น ปล่อยคลื่น กระโดดกลับมาด้วย Shadow Step ปล่อยคลื่น ถ้าตอนหลังเนี่ยคุณอัพ Sword Morph เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตัดทุกอย่างไปเลยครับ Shadow Step ปล่อยคลื่น ปล่อยคลื่น แล้วก็ Shadow Step ปล่อยคลื่น ปล่อยคลื่นอ่ะถ้า Endurance หมดก็ใช้ Q ปล่อยคลื่น ปล่อยคลื่น แค่นี้เลยครับอ่ะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัพหรืออยากเล่นสายหอกด้วย ไม่ได้อยากปล่อยคลื่นอย่างเดียว มันก็จะมีstep ง่ายๆ ก็คือกด Q เข้าไป ตีตีตีปล่อยคลื่น แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ Nameless Spear ใช้ท่า Q ต่อด้วยท่าแทง แล้วก็คุณก็หมุน ปิ้ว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 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปต่อกันที่ Mystic Art ซึ่ง Mystic Art ที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ มีอยู่ 2 อันนั่นก็คือพ่นไฟและก็หมัดเมาครับ ส่วนสาเหตุที่หลายคนจะสงสัยนะครับ แล้วก็ถามผมบ่อยว่าทำไมผมชอบพ่นไฟจัง เพราะว่าพ่นไฟนะครับ มันใช้ง่ายครับ คุณแค่พ่นไฟแล้ว cancel animation โดยการกดบล็อกหรือการกด parry ให้มันติด buff ไฟไหม้ครับ แค่นี้ทำ damage แล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณสามารถใช้ตัวหมัดเมาเนี่ยต่อ combo จากพ่นไฟได้ระหว่างที่เรากำลังรี Endurance อยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไป combo ตอนแรกครับ แค่นี้เลย easy ซึ่งผมจะปิดท้ายให้เป็น gameplay แบบคร่าวๆ มันอาจจะไม่ได้ perfect run นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร แต่ว่าแน่นอนครับว่า Void King เพื่อนรักของเรารับจบเสมอ
你不该打扰这里。
แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด Subscribe คิดเห็นยังไงก็ลองมาเม้นคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือเข้าไปคุยกันในไลฟ์ได้ตอนที่ผมไลฟ์รวมถึง Discord ด้วย ทุกอย่างอยู่ใน Description ครับ ไปแล้ว Have a good day ครับ ไปเจ้า ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ applemint คือถ้าใครอยากจะเติมแพ็ก Path of Exile 2 ก็สามารถไปเติมที่ applemint กันได้ครับ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ และนั่นก็รวมถึงเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมาก ๆ จ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆ เนี่ย อยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า